ยินดีด้วยนะคะ มาจริงจ่ายจริงตามนัด
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน รวมทั้งพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ติดตามการแถลงข่าวการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็วันนี้ต้องขออนุญาตเปิดหัว นะครับในเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ส่วนรวมแล้วก็ ของผมด้วยเนื่องจากเป็นการ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติของขวัญปีใหม่นะครับเป็นเรื่องคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวง การจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรเพื่อช่วยบรรเทาภาระเลี้ยงดูบุตร ของผู้ประกันตนนะครับเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็น มีของขวัญปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคม 2568 นะครับคณะกรรมการประกันสังคมชุดที่ 14 ก็เห็นชอบ ในหลักการร่างกฎกระทรวงดังกล่าวกำหนดให้มีผลบังคับ 1 มกราคม 2568 ปีใหม่นะครับเพิ่มอัตราการจ่ายประโยชน์เงินทดแทนนะครับกรณีสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายเป็นอัตรา 1,000 บาท ต่อเดือนต่อบุตร 1 คนนะครับเดิมนี่อัตรา 800 บาทต่อเดือนต่อบุตร 1 คนนะครับก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดส่งให้ทางท่านผู้สื่อข่าวต่อไปนะครับ
แล้วก็ข่าวดีบอร์ดประกันสังคมเคาะออกมาแล้วในการเพิ่มเงินในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรนะคะเป็น 1,000 บาท ซึ่งจะเริ่มจ่ายในเดือนมกราคม 2568 ค่ะ เฟส2จ่ายเงินล่าช้าผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปฟังด่วนเลยค่ะ แต่ยืนยันการันตีชัวร์เลยว่าในส่วนของการเดินหน้าแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ได้รับเงินแน่นอน และพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 3 ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วนะคะ ฟังด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินยังคงเดินหน้าจ่ายเงินให้เหมือนเดิม แต่จะเป็นเดือนไหนอย่างไรล่าช้าหรือว่าดึงระยะเวลาออกไปอีกนานแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย และโค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายในการจ่ายเงินเฟส1ค่ะคุณผู้ชม รับเงินสดเป็นเงินหมื่นในปีใหม่นี้นะคะและต้องทำอย่างไรในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ 2 เรื่องเด่นนำมาฝากคุณผู้ชม ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ที่รอคอยติดตามการเดินหน้าแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จากทางภาครัฐล่าสุดค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจิรายุห่วงทรัพย์ก็มีการเปิดเผยผ่านรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าถึงการรับเงินพี่น้องประชาชนในเฟสแรกไปแล้วนะคะก็ยินดีด้วยแต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเพราะฉะนั้นกลายเป็นกลุ่มตกหล่นรอบสุดท้ายนะคะไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยก็จะได้รับการจ่ายเงินรอบสุดท้ายในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะกรณีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 และก็เฟสที่ 3 นะคะ ในส่วนของนายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ ก็บอกว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนโครงการแจกเงิน 10,000 บาทเป็นเงินสดในเฟสที่ 2 ผู้สูงอายุจะได้เมื่อไหร่นั้นจริง ๆ แล้วสัปดาห์ที่แล้วน่าจะเข้าที่ประชุมครม.แล้ว แต่ว่าไม่นานเกินรอในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะนำเข้าที่ประชุมครม.คาดว่าในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้ก็จะได้รับเงินอย่างแน่นอน ส่วนเฟสที่ 3 ยังต้องรอคิวค่ะ ไม่ต้องกังวลอย่างไรเฟสที่ 3 ก็จะได้รับเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแน่นอนล่ะค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ว่ายืนยันแจกเงินหมื่นแน่นอน ทั้งเฟส 2 แล้วก็เฟส 3 รอรับการโอนเงินค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ